สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูพี่เชอมีไม่หลับไม่นอนค่ะ ไม่นอนกลางวันนะคะ อีกอย่างหนึ่งพี่เชอมีอยู่อนุบาล3แล้ว ตอนที่เรียนอยู่คุณครูไม่ได้ให้นอนกลางวันใช่ไหมคะ เพื่อเตรียมตัวขึ้นป.1 นั่นเอง แล้วพี่เชอมีของเราทำอะไรเอ่ย เพื่อนๆแม่เห็นอะไรบางอย่าง
แม่จ๋าพ่อต่อ
อ๋อเหรอคะ สวยงามมากเลยอะ แม่เห็นเมื่อวานพี่เชอมีก็ต่ออันนึงนี่ใช่ไหมธงชาติน่ะ อยู่ไหนเอ่ย มาดูสิคะอยู่ไหนเอ่ยอ้าวตัวเองพังแล้วเหรอ
หายแล้ว
ตัวเองพังแล้วใช่ไหมอ่ะ โอ้น้องมินดาตื่นแล้วเพื่อนๆน้องมินดาตื่นแล้วหอบหมีหมีกับผ้าห่มผืนโปรดนะคะหมีหน่อยหมีหน่อยก็มา พี่เชอมีทำอะไรเอ่ย
ไม่หน่อย
วาย
ไม่หน่อย
อุ้ยหลุด <laughs> ซ่อมก่อนว่าไงจ้าหมีน้อย
ไม่หน่อย
หมีหน่อยหมีหน่อยตื่นมาแล้วพร้อมกับมินดานะคะ อยากได้ธงชาติอีกสักหนึ่งผืนจังเลยอะทำให้แม่ดูหน่อย
โอเค แม่
ทำเลย
แม่มีน้อยนั่งได้
ว้ายหมีน้อยนั่งได้ พิงขวดน้ำอยู่นั่นเอง <laughs> นี่ไงพิงขวดน้ำของน้องมินดาอยู่นะคะอันไหนเชิญมีอุ้ยทำไมนั่งพับเพียบเรียบร้อยจังเลยจ๊ะ อันไหนต่อให้แม่ดูซิเมื่อวานแม่เห็นเตงโชว์ฝีมืออยู่อะแม่อยากเห็นจังเลย เด็กนักเรียนอนุบาล3ทำต่อธงชาติเลโก้นะคะ ไหนเอ่ย ค้นหาเองเลยใช่ไหมคะ แยกสีเองเลยนะพี่เชอมีอะ ไหนไหนไหนมีสีอะไรบ้างธงชาติมีสีอะไรคะ
แม่จ๋า
จ๋า
วันนั้นน้อยบอกว่า สีแดงสีน้ำเงินสีแดง
โอ้ โอเค น้องอยู่อนุบาล 1ไหนคะ
ไอ
ถือเอา
นี่พี่ชมีคัดเลือกสีไว้รอเรียบร้อย นี่เพื่อนๆ เริ่มลงมือแล้ว ธงชาติของเรา ประเทศไทยนะคะ เหลือสีอะไรลูก สุดท้ายนี่ มีเสาธงด้วยนะ
นี่ไงสิ
อุ้ย
เดี๋ยว
ทำไมเก่งแบบเนี้ย
แม่ดู
จ้า ในของมินดาล่ะ
สเก็ตบอร์ด
โอ้ รถสเก็ตบอร์ดเหรอ
ใช่
รถสเก็ตบอร์ด
แม่
ไหนพี่เชอมีน่าเสร็จยังคะแม่ดูสิ
แม่ดูมีคนเดี๋ยวยังไม่เสร็จเหมือนบิงไบ
อ๋อเหรอคะไหนเอ่ยรถสเก็ตบอร์ดไหนวางขาแม่แล้ว ไหนเอ่ยรถสเก็ตบอร์ด ว้าว รถสเก็ตบอร์ดไถไปไถมาลากไปลากมาเลยนะคะ
แม่จะลองอาใช้ให้ดู
จ้ะจ้ะจ้ะลงไปพื้นข้างล่างเลย โอ้โห
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเมานะ
ไปไหนจ๊ะนะซิกแซกไปไหนจ๊ะรถสเก็ตบอร์ด <laughs> โอ้ยไปมั่วซั่วเลยจ้ะ
แม่จะเสร็จแล้วชาเสร็จแล้ว
โอ้ธงชาติเสร็จแล้วเหรอคะไหนเอ่ย เมื่อกี้มันก็ดีๆเราดูพี่เฌอมีเล่นตลกกับแม่ <laughs> ธงชาติอะไรมีลูกตา เพื่อนๆดูพี่เฌอมี
แม่จ๋ามีขาแล้วก็มีแขน
มีตา มีปาก มีแขน มีขา สรุปอันนี้มันคนปะเนี่ย <laughs> โอ้ยธงชาติอะไร
ไม่ใช่มันคือต่าง
อันนี้ขานะคะ ขาสีดำ แขนสีเทาตรงนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็มีตา สองข้าง ปากสีดำ ขนาดนี้เราไม่ติดจมูกให้เขาเลยล่ะเฌอมี
ไหนไม่จมูก
<laughs> ได้อยู่นะเนี่ยเอาจมูกให้เขาอันเล็กๆกับลูก เนี่ยนี่เป็นจมูกได้ ไอ้ต้องเป็นอันแบบสองอันอะ ไหนอะ ต้องเป็นเล็กๆเป็นแบนนี่อ่ะลูกอ่ะ เนี่ยจมูก ขนาดนั้นก็ติดจมูกให้เขาเลย <laughs>
ไม่มันต้องไม่มีจมูก
ดีนะที่ไม่มีหูงอกออกมา
เดี๋ยวหลับตา
<laughs> อ่ะหลับตาหลับตาอ่ะเดี๋ยวดูมินดารอก็ได้อ่ะ โหยสเก็ตบอร์ดยาวมาก วิ่งได้อย่างไวเลย บูบูขึ้นไหมคะบูบูขึ้นไหม ไม่ขึ้นเหรอ
มีคนดูแล้ว
อ๋อมีคนประจำทุกแท่นเลยใช่ไหมคะ
แม่นี่ไงธงชาติมีหู
ไหน
ธงชาติมีหู
พูดถึงหูหูก็งอกออกมาโอ้ <laughs> พูดถึงหูหูก็งอกออกมาค่ะเพื่อนๆโอ้ย แม่ขอดูแบบธงชาติไตรรงค์ธงสามสีเลยนะคะ เด็กนักเรียน นี่แหละค่ะเพื่อนๆธงชาติของประเทศไทยนะคะ หรือเรียกว่าธงไตรรงค์มีสามสีนั่นเอง สีแดงหมายถึงอะไรคะพี่เฌอมี สีแดงคืออะไรคะ พูดดังๆลูกแม่ไม่ได้ยิน
ชาติ
ฮะ
ชาติ
ไม่ได้ยินเลย
ชาติ
ไม่ได้ยิน
ชาติ
สีแดงคือ
ชาติ
สีขาว
ศาสนา
ศาสนาพระพุทธพระธรรม <laughs> นะคะ แล้วก็สีน้ำเงินคืออะไรเอ่ย
พระมหากษัตริย์
ใช่แล้ว สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์
อยากสีน้ำเงินเหมือนกันเลย
ใช่ใช่มินดาสีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินพระมหากษัตริย์นะคะ เด็กๆ ธงไตรรงค์สามสีของประเทศไทย สวยงามมาก
แม่จ๋าธงชาติมันนั่งอยู่
ไหน
ธงชาติมันกำลังนั่ง
โอ้อันนี้ธงชาติแบบนั่งนะคะเพื่อนๆ พี่ชมี ทำให้ธงชาติมีชีวิตนะคะ โอ้โห เท่สุดๆไปเลย
เดี๋ยวเท้ายังไม่ทำนั่งเลย
ไหน มีเท้าอีกเหรอ มีเท้าอีกเหรอคะ
เอ้าเท้าหลุดข้างหนึ่ง
อ่ะ เท้าครบยัง ครบยังเอ่ยเท้าน่ะ
เอ้า เอาเท้าอยู่นี่
โอ้ย ได้เรื่องไหมเนี่ย
เหนื่อย
<coughs> ไหนนั่งยังไงคะ
นั่งอย่างนี้
แล้ววางได้ไหมอ่ะ อ๋อนี่เขานั่งเหรอคะ เออนั่ง โอ้โอ้ได้อยู่นะ หงายหลังไหมเนี่ย โอ้ยอ่ะนอนไปเลยจ้ะธงชาติ
มันจะมีอาคนเยอะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ชมีจะต่อต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้มีชีวิตนะคะ <coughs> ไหนจ๊ะ ประกอบมาเลยต้นไม้มีชีวิตค่ะ เติดเติดเติด
แม่นี่มีคนขึ้นสเก็ตบอร์ดม
ไหนคะสเก็ตบอร์ดคันนี้จะไปไหนคะเนี่ย
ีเครื่ องบอร์ดด้วย
โอ้สเก็ตบอร์ดคันนี้ฝ่าพายุหิมะที่ถล่มลงมา ถล่มทลายลงมานะคะกำลังฝ่าดงหิมะ โอ้โหสุดยอดมากเลยสเก็ตบอร์ดคันนี้เก่งมาก พี่เชอมีได้ยังจ้าต้นไม้มีชีวิตน่ะ
ว่าก็เชฟเตรียมแล้วที่จะมีหิมะ
จ้า โอ้เหรอคะ โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้กำลังมีแข้งขานะคะต้นไม้ของเราโอ้ใบต้นไม้ประกอบไว้รอแล้วนี่ ใช่ไหม
เดี๋ยวต่ออันนี้ก่อน
ต่อตัวเชื่อมตัวเชื่อม ทำตัวเชื่อมดีๆ โอ้โหต้นไม้สูงมากเลยนะ ต้นไม้เขาสูงมากเลยอ่ะ
แม่ดูคนขับไม่ลงเพราะว่าอาจจะขับต่อ
จ้าจ้าเอาคนขับไม่ลงนะมินดาสเก็ตบอร์ดมินดา เดี๋ยวเรารอลุ้นกันค่ะตอนนี้เริ่มเห็นเป็นรูปร่างแล้วนะคะเพื่อนๆ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว มีแอปเปิลได้ไหม
แล้วคนนี้เขาเอาของ
นี่
เราติดแอปเปิลด้วยเป็นต้นแอปเปิลละกันค่ะ
เล่นใส่กระเป๋าได้ไง แม่เขาเอาของเล่นใส่กระเป๋าได้ไงอ่ะ
อ๋อนั่นเขาทำไม่ถูกค่ะ
แม่คนนี้เขาทำถูก
ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะมินดาอันนั้นอะ
เพราะว่าที่โรงเรียน
แอปเปิลแอปเปิลที่โรงเรียนก็มีของเล่นอยู่แล้วค่ะแล้วเราก็ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนไม่ต้องหอบของเล่นไปเยอะแยะ วิเอาแอปเปิลอันเล็กไหมจะมีมันใหญ่มากเลยนะ
ไม่เอา
อ๋อเป็นปากต้นไม้เหรอเป็นหน้าตาเขาเหรอคะ ใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวเฟอรี่แม่วันนี้เราเป็นตัวไว้
ทำตาก่อ้น
โอ ยไหนจ้าโอ้สโนไวท์สวยมากนะคะสโนไวท์คนสวย
แม่
วันนี้เป็นสโนไวท์นะคะน้องบอก สวยนะจ๊ะเราอะสโบไอสโนไวท์ไหลหลุดนะคะ
แม่จ๋าไทยแม่บอกว่าสโบ
โชว์ไหล่ แม่พูดผิดลูกโชว์ไหล่โอ้สโนไวท์โชว์ไหล่แล้วนะเนี่ย
แม่คนนี้เขาก็สวย
เซ็กซี่มาก ใช่ใช่คนนี้แม่เขาถักเปียให้ไปโรงเรียนเห็นไหมคะเหมือนพวกเราเลยใช่ไหมที่แม่ทำผมให้ก่อนไปโรงเรียนนะจ๊ะ ไหนเอ่ยพี่เชอมีของเรา
แม่ต่อไปเขา
ได้ยังจ้าต้นอะไรนะ
แม่ ต้นแอปเปิล
ต้นแอปเปิลต้นไม้มีชีวิตนั่นเองนะคะ
เสร็จแล้วต่อไปอ้าวหา
ไหนอะเอาขาหลุดโอ้ยขาก็ยาวเกินนะจ๊ะขาที่เป็นต้นยาวเกินยาวมากเลย
แม่จ๋าต่อไปทำมือ
ว้ายมีมือด้วยเหรอ ไม่รอเราต้นไม้เสร็จยังอะ
แม่ เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะทำมือได้ไหม
ฮะ ได้หมดแหละถ้าพี่ชมีจะทำอะ
อีก
เราต้นไม้มีมือไหมคะ
แม่ตรงนี้เป็นชา แม่ตรงนี้เป็นอาที่ต่อตะเกียบบอร์ด
อืม อ๋อค่ะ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 
ต่อไปทำให้ต้นไม้
ธงชาติมีมือแล้วเพื่อนๆต่อไปเป็นมือของต้นไม้นะคะเอาสีอะไรจ๊ะสีเดียวกับต้นไม้ไหมลูก
นี่ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ย
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันไม่เหมือนเพื่อนเลยนะชิ้นนั้นน่ะ
นี่
อาจ้ามือต้นไม้อยู่ไหนเอ่ยโอ้ยธงชาติจะถือมีดเหรอ
มีด มีด
โหดไปแล้วไปถือมีดไปตัดต้นไม้เหรอ <laughs> อ่ะต้นไม้ใส่มือเลยจ้า
นี่ไงมือเจอแล้ว
โอ้มือสีอะไรคะเอาสีเดียวกับต้นไม้นะเออสีเดียวกับเท้าแขนลำตัว โอ้โห จินตนาการของเด็กๆค่ะแม่ดูออกเลยนะเนี่ย <laughs> เพื่อนๆดูออกกันไหมเอ่ย เด็กๆด้วยกันน่าจะเข้าใจกันนะคะว้ายแทนที่ธงชาติจะถือมีดไปตัดต้นไม้ ตอนนี้มีดเอ้ยตอนนี้ต้นไม้
ไม่ใช่มันคือมีดตาม
อ๋อเหรอคะต้นไม้ถือมีดโอ้ย เพื่อนๆแม่กลัวมันหลุด
ไม่รู้
อุ๊ย ชามีจ๋า ต้นไม้ตัวเองน่ารักมากเลยอ่ะต้นแอปเปิลน่ะ
แม่นะ
<laughs> ต้นแอปเปิลยิ้มแฉ่งเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้พี่เชอมีจะทำอะไรนะคะ
แม่จ๋า แม่จะทำกระท่อม
ภาษาอังกฤษว่าไงคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาปิดเทอมลืมหมดแล้วอะไรเอ่ย HUT
ครับ
เออ hut กระท่อม
แม่จ๋าพอลี่เอาจากตัวสีเหลืองมาทำกระท่อม
โอ้ยเหรอจ๊ะ ไปแกะจากตัวสีเหลืองมานะคะ มินดาว่าไงแม่แกะให้ไหมคะ ให้แม่แกะอะไรให้
มันเล่นเกิน
ได้สิเดี๋ยวแม่แกะให้ แกะออกหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเราจะทำบ้านต้องแกะออก
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วไอ้วันนี้ทำต้นแอปเปิล
พี่ทำต้นแอปเปิลอ่ะมินดา
แม่จ๋าบ้านทำไม่ได้อะให้แม่
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ ตัน
ทำไมลมพายุถล่มเหรอ <laughs> จ๋า
ไม่ได้ แม่จ๋า เอาต่อบ้านให้หน่อย
ได้สิได้เลย แม่จะต้องทำบ้านให้พี่เชอมีค่ะ พี่เชอมีบอกว่าอยากได้บ้านกระท่อมเอากระท่อมแล้วกันค่ะ กระท่อมหลังเล็กๆนะคะเพื่อนๆอ่ะ ประมาณนี้นะคะ เลโก้แบบแม่ซื้อให้คุ้มค่ามากเลยนะเนี่ย แม่ซื้อให้สองสาวอะเพื่อนๆ 1,000 ชิ้นค่ะ ซื้อมาให้เนี่ย 1,000 ชิ้นแล้วสองสาวเล่นกันได้นานมาก เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันสามารถต่ออะไรได้เยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยเด็กๆเขาก็จะเพลิดเพลินกับกิจกรรมนะคะ แต่ละวันปิดเทอมแม่ก็จะพยายามหาอะไรให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ นี่เริ่มเห็นเป็นรูปร่างแล้วบ้านของเรา เอาให้ใกล้เคียงก็พอเนาะ <laughs> อ๋อ นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เป็นบ้านแล้วค่ะอันนี้แบบสั้นอ่ะมันต่อได้ไหมได้ไหม แนวขวางเราไม่ถึงไม่ถึง เดี๋ยวไปหาอันยาวๆกัน นี่ ได้มาแล้ว อ๋อว้าย <laughs> หลุดนะจ๊ะเด็กๆว่ามันอยู่ข้างหลัง แม่ก็หลง นี่ ยึดเกาะข้างหลังไว้เลย ตรงนี้ล่ะ
แม่จ๋าดู
จ้า อุ้ยเดี๋ยวนะจ๊ะเธอ แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่
แม่จ๋าทำไมอ่านถึงเลยเยอะ
<laughs> กินอิ่มละสิอ๋อนี่ อ๋อ นี่บ้านของเราใกล้ใกล้เสร็จแล้วใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แม่อันนี้ก็เป็นประตู
ค่ะมินดา
แม่นี่ก็เป็นประตูของบ้าน
ไม่ถึงไม่ถึงค่ะมินดา
มันต้องต่อประตูของบ้านไม่เป็น
โอ้ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเอาเท่าที่เราต่อได้นะมินดา
แม่ประตูใหญ่เหรอ
มันต้องอ่ะ1 2 3 4 5 อันนะเพื่อนๆขออันยาวนะมินดาไม่ขอ1อันนี่ อันนี้เป็นประตูบ้านนะจ๊ะติดได้ไหมเนี่ยยาวเกินไปอีกไว้เนาะยาวเกินไปอีกเด็กๆแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวอ๋อแม่นึกออกละเอาแบบ
วันนี้เป็นบ้าน ไม่จ๋าดู
จ้าจ้าโอเคลูกๆแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะฉันมีหาแบบ2อันให้แม่หน่อย
สีอะไรอ่ะ
เนี่ยสีอะไรก็ได้มีไหมเนี่ยเอออย่างเงี้ยได้ละได้ละเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ไงแม่เจอละ นี่
แม่แกะสีเทาออกให้หน่อย
สีน้ำเงินแปะไปแล้วหนึ่ง
แม่แกะสีเทาให้หน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวนะจ๊ะอามินดาไปค่ะ <coughs> เดี๋ยวแม่ทำประตูบ้านก่อนมินดานี่เอาสีขาวเป็นประตูบ้านของเรา โอ้โห เหลือจั่วเอาไงดีเนี่ย เอาแค่นี้แล้วกันเนาะหลังคาบ้านเด็กๆพอเป็นหลังคาบ้านได้อยู่นะ ตรงนี้ก็ติดไม่ได้ละ อ่ะ
มันเอาสีเขียว
นี่ได้แล้วบ้านของพี่เชอมีกระท่อม
แม่สีเขียวอันยาวอยู่ไหน
กระท่อมของพี่เชอมีไหนอันยาวเดี๋ยวแม่หาให้มินดาแป๊บนึงนะคะนี่กระท่อม
แม่ จ๋าดู เสร็จพร้อมกันเลย
รอของพี่เชอมีต่ออะไรไว้อะ
เครื่องบดชา
ไหนคะ
เครื่องบดชาเขียว
เพื่อนๆ พี่เชอมีบอกว่าเครื่องบดชาเขียวค่ะนี่ <laughs> เขาต่อเสร็จพร้อมกับแม่เมื่อกี้เลยอะที่แม่ต่อกระท่อมให้อะ โอ้โหเครื่องบดชาเขียวสุดยอดมากเหลืออะไรอีกคะต้องใส่อะไรเข้าไปอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ
อะไรอะลูก
เอาไว้ใส่ตรง
อ๋อเทลงไปใช่ไหมคะ
อ๋อ เป็นเครื่องผลิตแก้ว
โอ้ยเหรอตอนนี้เป็นเครื่องผลิตแก้วแล้วโอ้ยสุดยอดมากเพื่อนๆจ๋าจินตนาการไปไกลมากพี่เชอมี
ตัวที
แม่ต่อบ้านหลังใหญ่ให้มินดาค่ะมินดาบอกว่าอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆอะแม่ เมื่อกี้พี่เชอมีได้กระท่อมไปนะคะ มินดาเอาบ้านหลังใหญ่เพื่อนๆต้องทำให้ลูกๆค่ะ ลูกๆ request มาแม่ก็ต้องทำให้ได้ทุกอย่างนะคะเป็นแม่นี่ต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าทำอะไรไม่เป็นนะคะ
แม่ใครถามอ่ะ ใครถามทำอะไรไม่เป็น
ลูกเป็นแม่ต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวหน้าแม่หา
แม่ทำไมพ่อบอกว่าพ่อทำไม่ได้
พ่อทำอะไรไม่ได้คะ
พ่อต่อ บ้านแม่คนนี้ไม่ได้
หรอเออจ้ะไม่เป็นไรลูก
มาบ้านมันก็แค่ต่อง่าย
แต่บางทีเลโก้เรามันจำกัดไงคะใช่ไหมแต่แม่ก็จะพยายามทำให้ นี่ค่ะเพื่อนๆมินดาจะเอาบ้านหลังใหญ่มันได้อีกนะอีกขยับอีกช่องนึงเนาะ มินดาจะเอาบ้านหลังใหญ่จ้ะ นี่
แม่นี่ไงแก้วของ
เราจะทำ บ้านให้แข็งแรงสมบูรณ์
เครื่องบดชาเขียวออกมาแล้ว
จ้าจ้า นี่ นี่ มีไหนอีกนะ นี่ เห็นไหมคะเด็กๆใกล้ความจริงแล้วเหลือปิดฝั่งนี้นะจ๊ะ โอ้แล้วนะคะ เฮ้ย นะจ๊ะเด็กๆแป๊บนึงนะคะเด็กๆแม่พยายามทำให้อยู่นะ แม่พยายามอยู่นะจ๊ะ มันยาวไปอะแม่อยากได้สั้นๆจะได้ไม่เปลือง นะ
แม่จ๋าดูสูงเท่ากันเลย
ได้ไหม จ้าจ้าเธอมีโอ้เท่ากันเลยเนาะต่อขาให้เขาใช่ไหมคะ
เนี่ยดู
พี่เชอมีต่อขาให้เลโก้เพื่อนๆ เดี๋ยวปิดบ้านให้มินดาก่อนเดี๋ยวงูเข้า <laughs> ถ้าไม่มีฝาบ้านเดี๋ยวงูจะเข้าอะจ้าเด็กๆนี่ ใกล้ละใกล้ความเป็นจริงแล้วค่ะ ตรงนี้ล่ะเอาตรงนี้เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย แม่ดูสิหลังคามันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างยากนะมันเฉียงแล้วเลโก้เรามีจำกัดอะ เอาเท่านี้แล้วกันจ้ะมันก็เป็นรูปร่างบ้านอยู่นะเด็กๆนี่เห็นไหมคะ นี่สวยงาม
จ๋าดู
มินดาจ๋าบ้านขอบคุณค่ะยังคะ
แม่จ๋าปืนของเล่นกับมีดของเล่น
อะไรจ๊ะ
แม่จ๋าปืนของเล่นกับมีดของเล่นที่ต้นไม้กับ
โอ้ยได้อะไรอีกละจ๊ะโอ้เหรอจ๊ะอุ้ยธงชาติมีปืนเหรอ
แม่คนจะเข้าแม่คนจะเข้าบ้าน
ธงชาติมีปืน <laughs> อุ้ยสุดยอด เพื่อนๆจ๋าฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวแม่จะปล่อยให้สองสาวเล่นเลโก้กันต่อกันนะสองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะ
แม่น้องคอไม่เห็น
ไม่เป็นไรลูกบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราเล่นกันต่อเดี๋ยวเราทำกันต่อจุ๊บๆด้วยค่ะมินดา
แม่จ๋าจิ๊บ
เก่งมากโอ้ยต้นแอปเปิลไปแล้ว <laughs>